อ่าอุโมงค์ลูกนี้ก็คือเมื่อกี้สักสักครู่ออกไปเราสังเกตข้างบนเป็นภูเขาภูเขาใหญ่เมื่อก่อนมานิวเทนิวเทริทอรีนี้ส่วนมากเป็นชาวบ้านที่ฐานะไม่ค่อยเอื้ออำนวยก็มาพักที่นี่อยู่ที่นี่ณปัจจุบันนะอ่าเห็นผู้คนมันเยอะก็เลยเจาะภูเขาเจาะภูเขาทะลุไปไม่ต้องขึ้นภูเขาเมื่อก่อนต้องขึ้นทางข้างบนอ่าซึ่งลำบากมาก อ่าเมื่อวานคุณเบนก็อธิบายแล้วฮ่องกงมีประชากรประมาณเจ็ดล้านกว่าก็พอๆกับกรุงเทพแต่ว่ากรุงเทพเรามีเนื้อที่เยอะ ตึกเราขยายออกไปรอบเมือง สองฮ่องกงนี้ตึกทั้งหมด ก็อยู่ในจุดเดียวกันเพราะว่าฮ่องกงเป็นเกาะ ซึ่งเป็นพื้นที่ราบมีประมาณไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นเป็นภูเขาหมดเลย เพราะฉะนั้นตึกที่เป็นร้อยๆตึกก็จุกอยู่แห่งเดียวกันก็ดูแลสวย แต่คนฮ่องกงนะเวลาไปเที่ยวเมืองไทยโดยเฉพาะไปเที่ยวที่พัทยากับภูเก็ต อ่าบ้านบินอยู่ที่ภูเก็ตเวลาเขาไปเที่ยวภูเก็ตหรือว่าไปเที่ยวเมืองไทยเขาเห็นคนไทยอยู่นะ เขาว่าทำไมคนไทยรวยจัง คนไทยคนรวยทั้งนั้นเลยเขาเห็นบ้านแต่ละหลังใช่ไหมมีสวน มีต้นมีมีสวนผลไม้แล้วก็มีต้นไม้มีดอกไม้บ้านหลังใหญ่ๆเขาว่าโอ้โหทำไมเศรษฐีเมืองไทยเยอะจัง อ่าคือเขาไม่เข้าใจวัฒนธรรมวัฒนธรรมของเราคือของเรานะก็พื้นที่เยอะ อ่าชาวบ้านก็มีบ้านหลังก็เริ่มอยู่ในเนื้อที่สองสามไร่ที่ฮ่องกงเขาขายเป็นตารางฟุต ตารางฟุตแค่ใจกลางเมืองนะคุณซื้อห้องน้ำเล็กๆแบบเมื่อคืนที่เรานอนกันนะ เงินไทยก็หลายล้านแล้ว เงินไทยหลายล้านแล้ว อ่าคนฮ่องกงเพราะนั้นอยู่เป็นว่าอยู่มันไม่สนุกนะเห็นไหมคอนโดสูงตั้งสี่สิบชั้นห้าสิบชั้น เป็นช่องเป็นช่องก็คืออยู่กันคนละช่องนะ เป็นเคยมาเที่ยวบ้านคนฮ่องกงเวลาเขาไปเที่ยวภูเก็ตรู้จักกันเขาบอกว่ามาฮ่องกงก็มาบ้านฉัน เป็นก็โหดีเนาะได้ขึ้นไปสูงสูงตั้งสี่ห้าสิบขึ้นไปนี่บ้านคุณเหรอ ตกใจไม่กล้าพูดก็แบบเมื่อคืนที่เรานอนแบบนั้นเล็กกว่านะเล็กกว่าห้องนอนของเราเข้าไปก็คือด้านนู้นเตียงพ่อแม่ก็เล็กๆด้านนี้ก็สองสามพี่น้องก็อยู่กันเป็นห้องเตียงที่เป็นชั้นน่ะ คนหนึ่งชั้นล่างคนหนึ่งชั้นกลาง อืมเสร็จแล้วก็พับฝาผนังกลางวันก็เป็นห้องนั่งเล่น ห้องน้ำก็เล็กๆตัวนี้ก็มีไมโครเวฟเขาไม่ให้ใช้แก๊สไมโครเวฟเล็กๆไว้อุ่นขนม บ้านเล็กมากๆเลย หลังหนึ่งก็เงินไทยเป็นสิบล้านขึ้น สิบล้านยี่สิบล้านห้องเล็กนิดเดียว อ่าเพราะฉะนั้นคนไทยมีความสุขมากเลย อ่า แค่ห้องนอนส่วนตัวห้องหนึ่งก็ยังใหญ่กว่าที่เขาอยู่กันทั้งครอบครัว
แต่ว่า
คนไทยที่นิยมมากๆคือสังเกตในวันศุกร์ วันศุกร์ปิงก็เจอบ่อยนะวันศุกร์ ก็นั่งเครื่องบินมาที่ฮ่องกงทานอาหารเย็นวันเสาร์ทานอาหารเย็นช้อปปิ้งวันอาทิตย์ก็กลับ อ่านิยมมากเลยบินมากินเสร็จก็กลับ อ่าบินมาก็กินเสร็จก็กลับช่วงหลังๆสายการบินเยอะเพราะฉะนั้นคนไทยที่มีมีฐานะหน่อยชอบช้อปปิ้งสินค้าใหม่ๆก็สมมติบินมาทีวันเสาร์อาทิตย์ บินมาอยู่คืนหนึ่งสองคืนก็กลับ เพราะฮ่องกงขายพวกกล้องถ่ายรูปดิจิตอลพวกนี้ รุ่นใหม่ล่าสุดนะ ขนาดญี่ปุ่นออกมายังไม่วางขายที่ฮ่องกงวางขายแล้วอ่าซัมซุงก็เหมือนกัน วางขายแล้ว แต่แต่รู้สึกบางรุ่นที่ซื้อไปต้องระวังเนาะคนไทยบางทีบางกลุ่มบางกลุ่มชอบภาษาไทย แต่ไม่มีนะอย่างซัมซุงบางรุ่นไม่มีนะ อ่า แอปเปิลก็เหมือนกันซื้อไปเอ๊ะทำไมไม่มีภาษาไทย อ่า ของของไทยเราซื้อที่เมืองไทยจะมีภาษาไทยแต่จะแพงกว่าหน่อย อ่า อ่าได้ลงไปก็ถ้าถ้าใครจะซื้อกล้องแนะนำหน่อยว่าเงียบๆดีกว่าคุกที่แล้วปิงไปนะก็เสียใจเนาะเขาชอบดูถูกคนไทยบางทีจริงเขาไม่เข้าใจวัฒนธรรมของเรา คนไทยลงไปถึงจะซื้อ Apple ใน สี่จี สี่จี พี่งงไม่ใจที่คนขายแล้วเขาก็ไม่ดีเนาะอุตส่าห์ช่วยเขาซื้อเนาะตั้งหลายหมื่นนะ คนมีกำไรเขาบอกว่าไม่โสดงสี ว่าว่าเรา โง่ประเทศคนยังไม่มี สี่จี เลย สี่จี อ่า สามจี เลยไม่สมบูรณ์ใช่ไหมรู้สึกว่า สามจี ไม่สมบูรณ์นะเมืองไทยใช้ได้แค่สิบหกจังหวัดนะ ล่าสุดนะสิบหกจังหวัด อ่าที่ภูเก็ตก็ขึ้นป้ายไกด์ก็เลยอายเหมือนกันนะขึ้นป้ายได้หลายแห่งนะภาษาอังกฤษด้วยนะตอนนี้มีบริการ สามจี แล้วที่ภูเก็ตฝรั่งหัวเราะไกด์เองนะนี่ของแบบนี้ต้องขึ้นด้วยเหรอ และฝรั่งก็โมโหหลานว่าไกด์ใช้ได้ที่ไหน สามจี ฉันใช้มาตั้งหลายปีนี่ใช้ได้ที่ไหนคือว่าที่ภูเก็ตได้แค่จุดเดียวในตัวเมือง เป็นจุดไม่ใช่ทั่วทั้งเกาะ ว่าตอนนี้โปรโมทมากเลยประเทศไทยใช้ได้สิบหกจังหวัด อ่า อ่าแต่ละจังหวัดก็ยังไม่ครอบคลุมนะไม่ครอบคลุม อ่าเพราะฉะนั้นเวลาลงไปซื้อนะเราก็อย่าไปถึงเอ่ยถึง สี่จี ก่อน <laughs> เขาหัวเราะเรา เพราะ สามจี เรายังไม่มีเลยยังไม่ก็ สี่จี มาอีกขั้นหนึ่งขึ้นไป แต่ฮ่องกงดีอย่างเวลาคนซื้อของเนาะเขาจะไม่ซี้ซั้วกับเรานะราคาก็คงที่ก็คงที่อีกอย่างฮ่องกงอย่างที่ไกด์เขาบอกว่าคนมาซื้อของที่ฮ่องกงไม่ต้องกลัวของปลอมฮ่องกงจะไม่ขายของปลอม อ่าของปลอม อยู่ที่เซินเจิ้นอ่าเซินเจิ้นขายของปลอมแน่นอนเลยล่าสุดอย่างปูขนเรื่องจริงนะปูขน อ่าเพราะเราเป็นไกด์ก็ต้องรู้รู้เสร็จก็ต้องรีบมาบอกเขาเป็นปูปูนาชนิดหนึ่งที่ใกล้เคียงปูขนเพราะปูขนมีเฉพาะในฤดูหนาวฤดูร้อนจะจำศีล ออกมานะที่ขาจะมีขนเยอะๆที่กรุงเทพก็ขายอยู่ภัตตาคารที่ดีๆก็ขายตัวนึงประมาณหกร้อยถึงแปดร้อยบาทต่อตัวต่อตัว อ่าที่จีนนี่เขาอยู่ในทุ่งนา ต้องเป็นทุ่งนาที่น้ำบริสุทธิ์นะไม่ใช่น้ำขัง น้ำในป่าเขานี่บริสุทธิ์กุ้งนี้จะปูนี้จะอร่อย เพราะนั้นหายากเขาก็เลยเอาทุ่งป่าปูนาธรรมดามาฉีดเลกเกอร์ ฉีดเลกเกอร์ฉีดเลกเกอร์แล้วก็เอาขน ขนศพขนเขาว่าคล้ายๆต้นไผ่ชนิดนึงอ่ะขนมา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 ชุบเข้าไป ชุบเข้าไปแล้วก็มาขายคนฮ่องกง เอากลับมาไม่ใช่ปูขนขนมันร่วงหมด ถ้าคนที่กินไม่เป็นก็ว่าปูขนถ้าคนกินเป็นรู้ทันทีเราโดนหลอก อ่าไข่ปลอมพิงก็กินมาแล้วไข่ไก่นะ เคยทานหรือยังไข่ปลอม ไข่ไก่ปลอมนะไข่ไก่ปลอมนี่เรื่องจริงนะยังก็ไปทดลองมามันทำเหมือนกันหมดนะ เปลือกนี้ก็กรอบๆไม่ยังไงทอดออกมาก็เป็นไข่ดาว อ่าแล้วไข่วิทยาศาสตร์ก็ทำเก่งจริงๆเลยไข่ปลอมก็ทดลองแล้วปูขนก็ลองแล้วอ่า ที่ที่มีอยู่อย่างนึงที่ไม่เคยลองพิมพ์ไม่กล้าลองคือสี่ขา อ่าสุนัข อ่าคนคนห้องคนจีนนะคนจีนเกาหลี เขาทานสุนัขกัน อืมแต่ไม่ใช่สุนัขข้างทางแบบนี้ ที่กวางโจวเขามีฟาร์มอ่า ก็ดีนะบางทีทำอาชีพนี้นะทำทัวร์ตลอดบนหน่อยก็คือมีหลายคณะบางทีเป็นมหาวิทยาลัยเป็นอาจารย์ไปดูศึกษาไปดูเขาเป็นฟาร์มเลี้ยงสุนัข ไว้เพื่อบริโภคโดยตรงเลย โอ้ยฟาร์มเขาเลี้ยงนะข้างในเป็นหมื่นหมื่นตัวนะ ไม่ใช่ตัวสองตัวเป็นหมื่นตัว เราเคยดูฟาร์มหมูนะฟาร์มหมูรู้สึกยังมีกลิ่นที่รุนแรงเนาะ ดูแล้วยังไม่ค่อยอนามัยเท่าไหร่แต่ฟาร์มสุนัขนี่อนามัยมากเลยสุนัขแต่ละตัวที่ สูงขนาดนี้คล้ายๆที่เมืองไทยที่เราเลี้ยงอะไรโกลเด้นฮาวอ่ะ ที่เหลืองๆอ่ะตัวใหญ่ๆอ่า เลี้ยงในกรงเล็กๆแบบนี้ก็คือขังไว้ข้างในกินกินกินอาหารกินอาหารกินเสร็จแล้วก็นอนกินเสร็จก็นอนพอตัวใหญ่ ได้ขนาดก็เข้าโรงเชือด อ่าโรงเชือด อ่าโรงเชือดสมัยใหม่นะไม่ใช่ว่ามาตีหัวตีอะไรแบบบ้านเราแบบนี้ก็คือโรงเชือดเข้าไปเขาก็ก็ไป อ่าไปดูนะเขาก็ยิ่งเข้ายิ่งเล็กยิ่งเข้ายิ่งพอเล็กก็ว่าหนีบตัวหมาไว้หมาก็กระดุกกระดิกไม่ได้ก็หัวนี่ก็อยู่ข้ออยู่ตรงเครื่อง ข้ออยู่ตรงเครื่องดูหัวดุกดิกไม่ได้ก็มีที่ช็อตอันนึงก็ตีลงมาจึ๊กทีนึง ก็เหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีที่ช็อตคน ช็อตผู้ร้ายจะนิ่งไปแป๊บนึงพอช็อตนิ่งแป๊บนึงปุ๊บก็เคลื่อนเข้าไปทีนึงก็คือมีมีดไปมีดอัตโนมัติเชือดทีนึง อ่าเสร็จแล้วก็ลวดน้ำร้อนออกมาแก้เปลือยหมดเลยหมา ตับไตไส้พุงหายหมด ก็มาขายกัน ที่เซินเจิ้นเยอะจริงๆเลยเขาเวลาเข้าร้านจะกินแล้วต้องเข้าแถวนะ อ่าบางคณะพาลูกทัวร์เขาเขากลางคืนอ่ะก็ไปดูส่วนตัวปิงปิงเป็นชอบที่ว่ากลางคืนบางทีไม่อยากจะนอนอ่าคนไหนเหนื่อยก็ไปนอนถ้าคนไหนไม่เหนื่อยก็มาเดิน ร้านที่ขายดีต้องมีหัวสุนัขตั้งไว้อย่างน้อยสิบหัวขึ้นไป โชว์อ่ามีลูกชิ้นสุนัข อ่าบาร์บีคิวสุนัขสเต็กสุนัขแล้วก็ตุ๋นต้มผัดไฟแดงมีหมด โหได้กินนั้นได้กลิ่นนั้นน้ำลายจะยืดนะ น้ำลายจะยืดอ่า แต่คนไทยบางคนกล้าลองนะไปลองกินกัน อ่าเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่ของชาวฮ่องกงนะที่เราเห็นสูงๆนั่นก็คือบ้านคนที่อยู่อาศัย อ่าเขาเรียกคอนโด ถ้า คอนโดใจกลางเมืองที่เป็นแนวโมเดิร์นหน่อยที่สวยๆอันนั้นสำหรับพวกเศรษฐีพวกเศรษฐีนะหลังหนึ่งเงินไทยก็ห้าสิบล้านขึ้นร้อยล้านขึ้นอ่าถ้าอยู่เมืองไทยซื้อหลังห้าสิบล้านคอนโดจะใหญ่มาก ใหญ่มากเขาเรียกเพนท์เฮาส์อ่าที่เมืองไทยที่นี่ไม่ใช่นะ ปกติ อ่าปกติเพนท์เฮาส์ที่นี่หลังหนึ่งอย่างน้อยสองสองร้อยล้านขึ้น อ่าคนฮ่องกง เวลา ยี่สิบห้า ปีที่แล้วประชากรแค่ สามหมื่น ปัจจุบันเป็นเมืองที่ใหญ่กว่ากรุงเทพมีประชากรประมาณ สิบห้า ล้านคน ตึกสูงสูงนี้คนฝรั่งคนไทย คนทั่วโลกนิยมไปดูเพราะว่าเขาพัฒนายังไงใช้เวลาแค่ ยี่สิบ กว่าปีจากเมืองชนบทประชากรแค่ สามหมื่น คนใช้เวลา ยี่สิบ กว่าปีเป็นประชากร สิบ กว่าล้านเป็นเมืองที่ทันสมัยมาก มีทุกอย่างเลยโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเราจะไปซาวน่าราคาก็ ถูก แต่บางคนก็ไม่กล้าลองกลัวเจอน้ำมันปลอม ล่าสุดก็มีเนี่ยซิลิโคนใช่ไหมอะไรโบท็อกซิลิโคนที่ฉีดแล้วให้สวยๆอ่ะก็ปลอมอีกว่าฉีดเข้าไปแล้วเนื้อเน่าเป็นแถว น่ากลัวเลยของพวกนี้อย่าไปเล่น แต่ถ้าชอบกินของแปลกๆนะแปลกที่สุดในโลกนะคุณต้องเดินทางไปที่มหานครกวางโจว อ่ากวางโจวเป็นปันกุ้งพาไปเดินเนาะ เช้าเช้าไปเดินที่ตลาดสด มีตั้งแต่นะโอ้ยอธิบายยังไงอ่ะ ของที่บินได้อ่ะ แมลงทุกอย่างที่มีพิษไม่มีพิษก็กินได้หมด ยกเว้นเครื่องบินเขาไม่กินกัน กินหมดอืมของที่มีขาสองขาสี่ขากินหมด อ่ายกเว้นเก้าอี้สี่ขาไม่กิน เก่งจริงๆนะกินทุกอย่างแมวก็กิน เต่าก็กิน โอ้โห
กินรถด้วยเหรอกินรถด้วยเหรอ กินรถด้วยเหรอ
อ่าส่วนซ้ายมือก็คล้ายๆท่าเรือคลองเตยบ้านเรา คล้ายๆท่าเรือคลองเตยบ้านเราก็เป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่ใหญ่มาก
แล้วถ้ามีอะไรถึงจะถือว่ารวยกว่าเดือดร้อนนะคะ มีอะไรถึงจะถือว่า
อ่าแต่ละประเทศเขาดู ดูดูองค์ประกอบภายนอกคือคือเครื่องประดับชนิดหนึ่ง อ่าอย่างทางแถวแถวซาอุใช่ไหมซาอุก็ดูเพชรพลอย เพชรพลอย คนซาอุที่มาเที่ยวเมืองไทยสังเกตให้ดีถ้าพักโรงแรมที่หรูๆนะ โดยเฉพาะผู้หญิงอ่ะเวลาเขาใส่อะไรเขาจะสาลี่ใช่ไหมที่คลุมหน้าคลุมมือ สังเกตเวลายกมือใส่มือข้างในมันไม่ใช่ไม่ใช่เส้นเดียวช่อเพชรเท่านั้นเลย อาชีพพวกเราเห็นหมดก็บางทีก็ น่ากลัว น่ากลัว ข่าวบางคนบอกว่า เอาแขนไปแขนหนึ่งนะ เรารวยเลย เพราะมือมือหนึ่งอ่ะเป็นร้อยร้อยล้าน ซึ่งซึ่งประเทศเขาถือว่าธรรมดาใส่สิบกะรัตถือว่าธรรมดา อ่ากวางเจาถ้ามีทัวร์แบบนี้ถ้าคนที่รับไม่ได้ก็อย่าไปเดินนะเพราะปิงเคยเจอหลายคนเดินแล้ว ลมจับเพราะว่าเจ็บหัวเป็นลมก็คือเขาจะทรมานสัตว์อย่างฆ่าแมวฆ่ายังไงฆ่าเต่าสดๆเลยฆ่างู อ่า ฆ่างูที่กรุงเทพที่คลองเตยก็ยังมีอยู่นะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ตลาดคลองเตยไปดูมี ฆ่าไก่ ไปดูเขาทำก็สนุก เสร็จแล้วคนคนกรุงเทพที่คลองเตยก็เอามาตัวเอาตัวอย่างไปเขาฆ่าไก่สมมติไก่ชนบทที่แห้งๆผอมๆอ่ามาอัพราคาคือแม่ไก่รู้จักแม่ไก่เนาะ ไก่ที่เราเลี้ยงไว้ให้มันไข่ไข่จนหมดสภาพแล้วคือไม่ไข่ไม่ออกแล้วไม่มีไข่แล้วคือไก่นี้จะเหนียวจะไม่อร่อย ราคามันจะถูกทีนี้เขาจะเพิ่มมูลมูลค่าให้สูงขึ้นก็เอาไก่เนี่ยที่ที่ที่ราคาถูกก็คือเรียกว่าแม่ไก่ก็เอามาถึงนะ เขาจะฉีดสารเคมีชนิดหนึ่ง เขาเรียกสารเคมีทางวิทยาศาสตร์ ฉีดเข้าไปนะ ไก่เมื่อกี้ผอมๆมันแห้งแล้วพองขึ้นมาตัวใหญ่ๆเหมือนไก่ตอนเลย ว่าให้เซลล์มันขยายเก่งจริงๆนะ แล้วไปต้มพอต้มแต่เจอความร้อนนะโอ้โห อวบเลย อวบแล้วก็เนื้อนุ่มจัดเนื้อเหนียวหนังเหนียวไปแต่เนื้อมันนุ่ม อ่าเก่งจริงๆจีนเขา ทำให้คนกิน รู้สึกว่าแถวคลองเตยก็มีเจ้าหนึ่งก็ไปทำอยู่กลับไปสังเกตดู ก็ใช้เข็มฉีดยาฉีดเข้าไปเป็นเป็นน้ำขาวๆฉีดเข้าไปแล้วมันจะพองขึ้นมาแบบนี้ ต้มแล้วยิ่งพองอวบเลย เขาเรียกเพิ่มมูลค่าจากแม่ไก่ที่ว่าไม่มีราคามาเพิ่มไม่มีราคา บางคนซื้อไม่เป็นเขาก็หลอกเราเป็นไก่ตอน อ่าซื้อของฮ่องกงสักครู่ถ้ามีเวลาไปในห้างนะอ่าที่นี่ฮ่องกงมันมีอย่างที่ว่าช่วงที่มีลดราคาก็จะเขียน อ่าบ้านเราลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เขียน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขียน สามสิบ ของจีนไม่ใช่เขียนแบบนี้นะ ของจีนจะเขียนว่าปาเจ๋อปาเจ๋อก็คือแปดเฉยๆตัวหนึ่ง ก็คือลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าถ้าเขียนเลขเจ็ดตัวหนึ่งเฉยๆนะเลขเจ็ด อ่าคนจีนตาชีเจ๋อชีเจ๋อคือลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ของไทยถ้าลด สี่สิบ เขียน สี่สิบ ใช่ไหม สี่สิบ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของจีนไม่ใช่เขียนแบบนี้ ของจีนเขียนว่าหกเฉยๆเลขหก ตัวเดียวอ่าก็คือริ้วเจอ
แล้วถ้าลดแล้วแล้วถ้าเป็นลดหกเปอร์เซ็นต์
อ่า เก้าจุดสี่ อืม เก้าจุดสี่ ฮ่องกงช่วงนี้มาซื้อเสื้อผ้ารู้สึกว่าจะจะจะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว จะสามารถออกมาแนวสเวตเตอร์มากกว่าสเวตเตอร์นะ อ่ายิ่งเดือนหน้าพฤศจิกาธันวามกราเสื้อหนาวเต็มเมืองเลย ช่วงที่เป็นเสื้อปกติที่เราใส่กันก็คือตั้งแต่เดือนมีนาขึ้นไปมีนาเมษาพฤษภามิถุนา พอกรกฎาสิงหาก็จะลดราคาทั้งเกาะเลย เสื้อผ้าแบรนด์เนมจนถึงไม่มียี่ห้อธรรมดาก็คือลดราคาเยอะ เดือนสิงหากรกฎาสองเดือน คนก็มาเที่ยวกันเยอะแต่ว่าคนที่มานะบินก็แนะนำเนาะ ต้อง ต้องรู้ว่าอากาศเขามีพายุเข้า มีพายุเข้านะ นั่งเครื่องบินก็น่าเบื่อเนาะ เวลาลงไปช้อปปิ้งฝนก็ตก และลมพายุที่นี่แรงนะเวลาเดินนะขนาดใส่เสื้อฝนนะบางทีเสื้อฝนก็กระจุยเลย ลมพายุมาแต่คนไทยก็ชอบมาซื้อของซื้อทีเดียวเสร็จแล้วไม่กล้ากลับเพราะวันมานั่งเครื่องบินมันน่ากลัว น่ากลัว แล้วก็ถ้ามีโอกาสจะนั่งรถแบบนี้ก็ได้เนี่ยสองชั้นเป็นแนะนำในตัวเมืองนะอย่าไปนั่งที่มีหลังคาช่วงนี้ไม่มีฝน นั่งช่วงนั่งนั่งคันโบราณที่ว่าไม่มีหลังคาหลังคาเปิด งั้นจะสนุกนะ จะสนุก ถ้าถ้าเราไม่เป็นนะ เขาต้องหยอดเหรียญที่นี่ไม่มีคนเก็บเงินเราก็เอาเหรียญอ่ะ หยอดไปห้าเหรียญเลย ก็ประมาณยี่สิบห้าบาท อืม หยอดหยอด อืมบางคันจะมีบิลออกมาบางคันเขาไม่เอาบิลแล้วสมัยนี้เขาไม่เอาบิลแล้วเพราะว่าทำลายสภาพแวดล้อมไอ้เศษกระดาษนี้ก็คือหยอดก็ขึ้นไปหยอดก็ขึ้นไปแล้วก็นั่ง นั่งจะไปถึงปลายทางก็นั่งคันเดิมกลับมาที่เดิม จะจะดู city tour อ่าก็ night city หรือ city tour ดูดูวิวฮ่องกงอ่าหรือว่านั่งนั่งนั่งไปเธอเจอห้างใหญ่ๆต้องการลงก็ลงไปเลย มันก็สนุกอีกแบบหนึ่ง เมื่อหลายปีก่อนเคยเจออาแปะกลุ่มหนึ่งที่มาเที่ยวจากนครสวรรค์นะที่เป็นพาเนาะ พอแนะนำเสร็จก็ขึ้นไปเนาะ นั่งข้างหน้าสุดเลยที่ไม่มีหลังคา นั่งได้แป๊บหนึ่งนะ พอรถเริ่มออกนะอาแปะทั้งหมดวิ่งลงมาหมดเลยหน้าซีด อ่าปิงก็อยู่ข้างล่างวิ่งทำไมทำไมเขาว่าคนขับยังไม่มาทีรถมันวิ่งแล้วบอก เป็นว่าคนขับอยู่ข้างล่างนี่ เนี่ยคือมาแบบอาแปะอาซิมสมัยก่อนนะนั่งอย่างนี้หมด มาเยอะ อ่าปัจจุบันที่เราเดินทางบ่อยเห็นไหมโรงแรมทุกแห่งก็ใช้คีย์การ์ดเยอะนะ คีย์การ์ด อ่าอย่างนี้เขาเรียกคีย์การ์ดจะมีข้อมูล ถ้าเราเก็บของคนอื่นนะ อ่าหรือว่าเราเอาของเพื่อนไปรูดห้องอื่นมันจะไม่เปิด เพราะว่าก่อนที่เราเช็คเอาท์เราเช็คเอาท์เสร็จก่อนที่จะเช็คอินนะพนักงานเขาใส่ข้อมูลเข้าไปแล้วแผ่นนี้คือห้องนี้ หมายเลขนี้รหัสนี้ อ่า ถ้าโรงแรมมาตรฐานเราจะ run หมดนะที่บินเจอบ่อยก็คือว่าบางทีลูกค้า กลับมากลางคืนไปรูดผิดห้องรูดผิดห้องจำห้องผิดไปรูดรูดรูดแป๊บเดียวยามขึ้นมาด่าเลย เพราะว่าวงจรปิดข้างล่างที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเขามองอยู่นะ มองอยู่และบางคณะเขาก็โวยว่าเมื่อคืนใครไม่รู้ที่มากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กที่ประตู อ่าเขาจะตรวจคอมปุ๊บรู้เลยห้องไหนทัวร์ทัวร์ประเทศไหนทัวร์คนไทยหรือทัวร์ฝรั่งทัวร์อินโดนีเซีย อ่าเพราะการ์ดนี้สำคัญมากแผ่นนี้ก็มีข้อมูลห้องของเราบังเอิญเราเอาแผ่นผิดไปรูดห้องคนนะ ข้อมูลเขารู้หมดเลยว่าห้องไหนคนไหน รายละเอียดมีหมดอ่าก็มันทำทัวร์เหมือนกันอ่าสมัยนี้ไม่คืนเคาน์เตอร์ก็ไม่ได้บางโรงแรมก็ก็คือทิ้งเลยบางโรงแรมก็ยังบวกอยู่ประมาณร้อยบาทถึงห้าร้อยบาทต่อแผ่น พอเราออกมาปุ๊บ โปรแกรมเขามีแล้วว่าไกด์เมื่อวานแจ้งไว้แล้วกรุ๊ปนี้พรุ่งนี้เช้าเจ็ดโมงครึ่งออกตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งพนักงานทุกคนจะเอามาเรียงใส่ห้องเลย รู้เลยห้องไหนที่ไม่ใส่ อ่าไม่วาง อ่าแล้วก็คืนนี้พอกลับเข้าไปนะ บางทีเราใส่เสียบใช่ไหมห้องไม่เปิดห้องไม่เปิดไฟสีเขียวไม่โชว์แล้วก็ไม่ต้องตกใจก็ลงมาที่เคาน์เตอร์บอกหมายเลขห้องเขาจะป้อนข้อมูลใหม่ เพราะว่าบางทีพนักงานเขาจะมีสุ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ล็อกล้างข้อมูล เพื่อป้องกันเราออกไปทำตก ทำตกใช่ไหมผมรู้ห้องคุณนี่ก็เอาไปเปิด ไปเอาของออกมา บางทีจะมีการล็อกข้อมูลโดยเฉพาะบางคณะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะเขาจะรู้คนไหนพิเศษพิเศษก็จะล้างข้อมูลเราหมดเลยป้องกัน ออกไปข้างนอกคนอื่นเอามาเปิดต่อ หรือบางคณะอยู่ที่ตัวตัวปิงพูดไปบอกว่าให้ล้างข้อมูลก่อน เพราะฉะนั้นคุณไปเที่ยวข้างนอกคุณให้เพื่อนกลับมาเอาของเพื่อนก็ไปรูดไม่ได้พอรูดเมื่อไหร่ปุ๊บวงจรปิดจะบล็อกหน้าทันทีเลยนะ ที่ที่ทางทางเดินของเราเขามันจะมีวงจรปิดเขาจะบล็อกหน้าใครมารูด สมัยนี้ไม่ต้องจ้างยามใช้เทคโนโลยีชั้นสูง
มียามก็ตกงาน ตัวบ้า
อ่ะ
ปิดแอร์
เอ่ออาทิตย์เดี๋ยวช่วยกรองแอร์หน่อยครับ เบา แล้วต้องข้าม
ลุงอ่ะพี่ขี่
ห้าดาว
ไม่ผมไม่รู้สึก
เพนินซูล่าแน่นอนห้าคือคือเดินทางทั่วโลกเนาะ ชลาตันฮิลตันนะชลาตันฮิลตันเพนินซูล่าเซงการีล่าพวกนี้ของไฮเอ็ด จริงๆไม่ใช่เจ้าของเดียวกันนะเพียงแต่ว่าเรา มีความสามารถสร้างโรงแรมใหญ่โตอย่างนี้ได้แต่ว่าเราไม่สามารถอัปเกรด ให้ครบห้าดาวหรือเป็นที่ยอมรับระดับสากลเพราะเราก็จ้างเขาเข้ามาบริหารอย่างคุณมีเจ้าของโรงแรมใช่ไหมคุณจ้าง
เชลตัน
ชลาตันฮิลตันไฮเอส อ่ารีเจน อ่าโซฟิเทลโนโวเทลเมอร์เคียว แล้วแต่จ้างจ้างเขาบริหารจ้างเขามาบริหาร
เออเชลตันผมว่าไม่ใช่ห้าดาวนะผมเคยไปมา
อ่าถ้าจะให้ work หน่อยก็คือเพนินซูล่ากับไฮแอทอ่า อ่าชลาตันตอนนี้สี่ดาวเขาก็บริหารด้วยรู้สึกว่า
เชลตันจังหวัดไหน
มาแปลกนะไฟจราจรอ่ะพอจะไฟเขียวมามันจะมีไฟแดงกับไฟเหลืองแล้วก็ไฟเขียว มันไม่เหมือนประเทศไทยถ้าประเทศไทยสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีแดง
อันนี้มันเขียวอะไรมา
เขียวแล้วก็ก่อนเอ้ยก่อนจะเขียวอ่ะมันจะมีแดงกับเหลือง
น้ำมันหอยคนไทยชอบกินมากๆเลยตอนนี้ส่ง หัวเชื้อ concentrate ของเขานำเข้าจากเวียดนาม ไม่ใช่หอยนางรมนะเราเคยกินหอยนางรมใช่ไหมตัวแค่นี้ก็สามสิบบาทเนาะ อันนี้เคยซื้อน้ำมันหอยไหมขวดหนึ่งก็เริ่มเทิมมันเพิ่งยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทซื้อเป็นแกลลอนแบบนี้เพิ่งร้อยกว่าบาท อ่าจริงๆข่าวที่ได้มาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หอยนางรมนะเขาเขียนว่า